ค่ะอาอาจารย์กนกวรรณ ปุณณตระกูลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะนักเรียนที่เราเอามาก็คือสองร้อยเจ็ดคนนะคะกีฬาเจ็ดประเภท
ค่ะ
กรีฑาหนึ่งประเภทค่ะ
อืม
ความคาดหวังเหรอคะก็ที่ผ่านมานะคะ เราจะคาดหวังกับกีฬาว่ายน้ำนะคะซึ่งเราก็ได้รับ รางวัลชนะเลิศมาแทบทุกปีนะคะ เพราะว่าเราได้รับความ อนุเคราะห์จากผู้ปกครองนะคะที่ได้ใส่ใจในการฝึกซ้อมแต่กีฬาประเภทอื่นๆเราก็ส่งร่วมทุกประเภทอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่โรงเรียนมุ่งหวังนะคะก็คืออยากให้น้องๆอะค่ะที่มาเนี่ย ได้รับการอยู่ร่วมกันนะคะความเสียสละความอดทนแล้วก็ฝึกของการมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะคะ การชนะเราไม่ได้คาดหวังอะไรแต่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือเด็กได้รู้จัก นะคะของการที่จะอยู่ร่วมกันนะคะฝึกของความอดทนนะคะฝึกของการที่เสียสละนะคะก็อยากจะให้การแข่งขันกีฬาครั้งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีเป็นประสบการณ์ตรงที่เด็กๆจะได้รับนะคะ การแข่งขันกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะประเภทไหนก็มีทั้งแพ้และชนะนะคะแต่สิ่งที่จะได้รับก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสถาบันกับสถาบันบุคลากรแต่ละสถาบันราชภัฏก็ได้รู้จักการเรียกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจนะคะ ถึงจะแพ้หรือชนะก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะสิ่งสำคัญก็คือประสบการณ์ที่เราได้รับจากการมาอยู่ร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะผอ.